ลุสิบสองสิงหามาบรรจบ ข้าพระบาทขอบังคมก้มเกสี ถวายพรแด่องค์มหาราชินี พระผู้มีเมตตาประชาไทย ให้พระนามระบือไกลไปทั่วล่า ทั่วผืนฟ้าผืนดินสิ้นสงสัย ให้พระเกียรติบารมีเลื่องลือไกล ให้พระทัยเบิกบานสรานกาย ขอพระองค์ทรงเป็นพระมิ่งขวัญ องค์สร้างสรรค์ชาติไทยให้สดสี นำทวยราชไพร่ฟ้าประชาชี นำวิถีนำไทยให้รุ่งเรือง ขอพระองค์ทรงเป็นพระดวงแก้ว ช่วยไทยแคล้วคลาดภัยในสมัย ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมใจ หล่อหลอมไทยให้รู้รักสามัคคี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอดิศักดิ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนจังหวัดนครพนม